ผู้ชายแพ้ทางผู้หญิงแบบนี้ ผู้ชายแต่ละคนนะคะชอบผู้หญิงแต่ละแบบอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหมคะ ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ แล้วก็บุคลิกของแต่ละคน แต่โดยส่วนมากแล้วเนี่ยผู้ชายนะคะจะแพ้ทางผู้หญิงแบบนี้ ข้อ 1 ผู้หญิงที่มีอารมณ์เย็นในขณะที่เขามีอารมณ์ร้อน ผู้ชายนะคะจะแพ้ทางกับผู้หญิงที่มีอารมณ์เย็นสุขุมมากๆ ในขณะที่เขาเนี่ยอาจจะอารมณ์หงุดหงิดอารมณ์ร้อนใช่ไหมคะ เธอสามารถที่จะปรับอารมณ์ของเธอเนี่ยให้เข้ากับ อารมณ์ของผู้ชายได้ อย่างเช่นผู้ชายอาจจะโกรธมากๆที่แบบรถติดใช่ไหมคะ หรือว่าเกิดปัญหาอะไรกับรถต่างๆ ก็จะแบบหัวเสีย แต่เธอก็จะแบบอารมณ์เย็นใจเย็นแล้วก็ค่อยๆบอกแฟนว่าเอ้ยไม่เป็นไรนะ ค่อยๆช่วยแก้สถานการณ์นะ เดี๋ยวเรียกช่างมาหรือว่าอะไรแบบนี้ หรือแม้กระทั่งรถติด เธอก็อาจจะปลอบแฟนว่าเอ้ยนี่มันเป็นแค่รถติดนะเธอ เธอไม่สามารถที่จะแก้ไขอะไรได้ ซึ่งการที่เธอเนี่ยอารมณ์เย็นจะทำให้ผู้ชายที่อารมณ์ร้อนนะคะ ใจเย็นลงใจเย็นลงแล้วก็สงบไปในที่สุด และนี่แหละที่ทำให้ผู้ชายแพ้ทางผู้หญิงที่มีอารมณ์เย็นในขณะที่เขามีอารมณ์ร้อนค่ะ ข้อ 2 ผู้หญิงที่มีเสน่ห์ผู้ชายนะคะ แพ้ทางผู้หญิงที่มีเสน่ห์มากๆเลย ผู้หญิงที่มีสไตล์เป็นของตัวเอง แล้วก็มีบุคลิกลักษณะเป็นของตัวเอง เป็นตัวของตัวเองนะคะ ผู้ชายจะแพ้ทางมากๆ เพราะผู้หญิงที่สวยอะมองไปนานๆก็จะดูเบื่อใช่ไหมคะ แต่ผู้หญิงที่มีเสน่ห์เนี่ยมองยังไงก็ไม่มีเบื่อ คุณอาจจะเคยเห็นผู้หญิงที่แบบเธอไม่ได้สวยมากมาย แต่เธอแบบมองดูแล้วแบบมีเสน่ห์ มองดูแล้วดูอีก มองดูแล้วแบบไม่เบื่อเลย แล้วก็เธอมีสไตล์เป็นของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นบุคลิกของเธอหรือว่าการแต่งตัวก็ตามนะคะ เธอมีสไตล์เป็นของตัวเอง เธอไม่เลียนแบบคนอื่น การที่เธอเนี่ยเป็นตัวของตัวเองเนี่ยทำให้เธอมีเสน่ห์ และนี่แหละที่สามารถดึงดูดผู้ชายได้ และทำให้ผู้ชายนะคะ แพ้ทางผู้หญิงแบบนี้มากๆ ดังนั้นแล้วนะคะ ถ้าสาวๆเนี่ยอยากเป็นผู้หญิงอีกคนหนึ่งที่ผู้ชายอยู่แล้วเนี่ยไม่มีเบื่อเลย คุณจงเป็นตัวของตัวเอง และมีสไตล์เป็นของตัวเองค่ะ ข้อ 3 ผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนและมีความอบอุ่น ผู้หญิงที่มีความอ่อนโยนและมีความอบอุ่นเนี่ยโดยส่วนมากจะเป็นคนที่จิตใจดีมากๆเลย เป็นคนที่มีความอ่อนโยนมากๆเลย พูดเพราะมากๆเลย เป็นคนที่โอบอ้อมอารี แล้วก็มีน้ำใจมากๆเลย โดยส่วนมากแล้วนะคะ ผู้ชายพอได้อยู่กับผู้หญิงที่มีจิตใจอ่อนโยน อย่างเช่นเธอเห็น น้องแมวใช่ไหมคะ น้องแมวแบบอาจจะบาดเจ็บ เธอก็เข้าไปช่วยเหลือ แล้วก็ไปส่งโรงพยาบาลสัตว์อะไรแบบนี้ใช่ไหมคะ การที่ผู้ชายเขาเห็นผู้หญิงที่มีความอ่อนโยน เขารู้สึกว่าชอบปลื้มประทับใจมากๆเลย และทำให้เขานะคะ อยากที่จะเก็บรักษาผู้หญิงแบบนี้ไปนานๆ เพราะผู้หญิงแบบนี้เป็นผู้หญิงที่หายากมากๆเลย มีความอ่อนโยน มีความอบอุ่น แล้วก็มีความสุขุมนั่นเองค่ะ ข้อ 4 ผู้หญิงที่เข้ากับเขาได้ดีในทุกๆมิติของชีวิตนะคะ ผู้ชายสุดท้ายแล้ว เขาต้องการผู้หญิงที่สามารถเข้ากับเขาได้ในทุกๆเรื่องของชีวิตนะคะ เข้ากันได้เนี่ยไม่ได้หมายความว่า คุณต้องทำเหมือนกันกับเขานะคะ แต่คุณไม่ขัดเขา คุณ สนับสนุนเขา ถึงแม้ว่าคุณจะไม่ชอบทำสิ่งนั้น แต่คุณก็บอกว่าเอ้ยที่รัก เดี๋ยวฉันจะไปเป็นเพื่อนเธอนะ เดี๋ยวฉันจะคอยให้กำลังใจเธอนะ เดี๋ยวฉันจะนั่งดูเธอนะ คุณอาจจะไม่ได้ถนัดเรื่องนั้น แต่คุณก็ไม่ขัดเขา ผู้ชายอยากอยู่กับผู้หญิงที่รู้สึกสบายใจ สบายกายมากๆเลย เพราะผู้ชายนะคะ เมื่อเขาอยู่ที่ไหนแล้ว เขาสามารถที่จะเป็นตัวเองได้อย่างสุดโต่ง เขาทำในสิ่งที่เขารัก เขาชอบ โดยไม่รู้สึกว่าฝืน หรือว่าขืน หรือว่าเกรงอะไรแบบนี้ เขาจะรู้สึกว่าเขาอยู่ที่นี่แล้ว เป็นพื้นที่ของเขา เป็นพื้นที่แห่งความสุขของเขานั่นเอง ดังนั้นแล้วเขาจะแพ้ทางผู้หญิงที่มีความเข้าใจเขาและเข้ากับเขาได้ในทุกๆเรื่องของชีวิตนั่นเองค่ะ นี่คือผู้หญิงแบบนี้แหละที่ผู้ชายแพ้ทางนะคะ ผู้หญิงที่ผู้ชายแพ้ทางเนี่ยเป็นผู้หญิงที่ไม่ได้หายากหรือว่าไม่ได้หาง่าย แต่ถ้าเกิดว่า ใครที่มีผู้หญิงแบบนี้เป็นแฟนแล้วนะคะ ควรเก็บรักษาไว้ให้ดีๆ หรือว่าถ้าเกิดว่าสาวๆเนี่ยมีบุคลิกลักษณะแบบนี้ คุณก็เป็นผู้หญิงที่โชคดีมากๆเลยนะคะ ที่ผู้ชายอยู่ใกล้แล้วเขารู้สึกรักแล้วก็อบอุ่น แล้วก็รู้สึกหวงแหนคุณเก็บรักษาคุณไว้ไปตลอดชีวิตค่ะ